โหลดหน้า Windows ช้า บูตช้ากว่าจะเข้าหน้า Windows กว่าจะได้ใช้งานนะครับผม วันนี้ผมมีวิธีการตั้งค่าให้โหลด Windows ได้เร็วขึ้น ให้บูตได้เร็วขึ้นมาแนะนำนะครับผมก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผมไปดูกันเลยครับผมก่อนอื่นนะครับที่หน้า Windows นะครับ เวลาเราบูตเข้ามาแล้วให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ msconfig นะครับ msconfig ก็มีตัว M ตัว S ตัว C นะครับ O N F I G นะครับ ผมจะอ่านว่า M M S แล้วก็ config นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter เลยก็ได้ครับ หรือว่าจะมากดตรง run as administrator ก็ได้ครับ ครับพอกดเสร็จมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับผม ก็คือจะเป็นหน้า system configuration ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่หน้า ให้เราไปที่แท็บ boot นะครับพอมาที่แท็บ boot อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ให้ถ้ามันมีหลายอันก็ให้ติ๊กอันเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นอยู่แล้วเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเราก็มาที่ตรง advanced option นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่ advanced option นะครับผม ให้มาติ๊กตรง number of processor นะครับ ถ้าปกติถ้ายังไม่ได้ตั้งค่า มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะมันจะเปลี่ยน ถ้ามันไม่ติ๊กมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เดิมเลย Windows ส่วนมากจะตั้งไว้ที่หนึ่งนะครับ ให้เรามาเปลี่ยนเป็น สอง ก็ได้ สาม ก็ได้ สี่ ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้คือมันมันคือเลขของจำนวน core ของ ซี พี ยู นะครับ คือสมมุติว่า ซี พี ยู เรามีกี่ core กี่ core มันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อย่าง ซี พี ยู ผมมีอยู่ สี่ core มันก็จะมีให้ตั้งได้สูงสุดแค่ สี่ นะครับ อย่างถ้าของ ถ้าของใครมีถึง แปด core มันก็จะตั้งได้ถึง แปด นะครับ ถ้า ซี พี ยู แปด core ซี พี ยู แปด สมองอะไรเงี้ยที่เขาพูดกันนะครับ อย่างของผมมีแค่ สี่ ผมผมก็จะตั้งไว้ที่ สี่ นะครับ เพื่อที่จะให้มันใช้ ซี พี ยู ไปบูตหน้า Windows ทั้งหมดนะครับ คือจากที่ Windows มันกำหนดไว้แค่ใช้แค่ core เดียวในการโหลดหน้า Windows คราวนี้เรามาตั้งกำหนดให้มันใช้ทั้ง สี่ ทั้ง สี่ core ของ ซี พี ยู ไปบูตตอนที่มันกำลังบูต Windows ครับ มันก็จะช่วยให้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ สี่ ไปแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็มา Apply นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็มาที่ Startup นะครับผม Startup นี่เป็นมันจะเป็นการปิดโปรแกรมที่โหลดขึ้นมาพร้อม Windows นะครับ มาตรง Startup แล้วก็มากดที่ Open Task Manager Task Manager นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีพวกโปรแกรมพวกนี้นะครับ โปรแกรมพวกนี้มันจะเปิดมาพร้อม Windows เลยนะครับ พอ Windows เปิดเข้ามาปุ๊บ โปรแกรมพวกนี้ก็จะ run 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 ขึ้นมา ก็จะมาอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ แถวๆนี้ นี่นะครับ อ่า นี่จะ run run มาไอ้พวกนี้คือจะ run มาพร้อมกับที่ Windows เปิดนะครับ ถ้าเราตัวไหนเราไม่อยากให้มันเปิดมาพร้อม Windows เราสามารถ disable ไปได้นะครับ ก็คือปิดไปเพื่อไม่ให้มันเปิดขึ้นมาพร้อมกับ Windows นะครับ อ่า อย่างโปรแกรมพวกนี้ ที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่อยากให้มันเปิดขึ้นมาพร้อม Windows ก็คืออันนี้จริงๆแล้วตรงนี้ เปิดไว้แค่สแกนไวรัสก็ได้ครับ โปรแกรมอื่นที่มันติดขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะปิดไปได้หมดเลยนะครับ ก็จะมีพวกอ่าอย่าง Java อะไรพวกนี้ก็เอาไว้ก็ได้ครับผม แล้วแต่ อย่างอ่าสมมุติเราจะปิดนะครับ เราก็มาคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ กดที่ disable นะครับผม ก็คือเป็นการปิด ปิดไป พอเรา restart ไปเปิดขึ้นมาเปิดเครื่องครั้งต่อไปอ่ะโปรแกรมตัวเนี้ย มันจะไม่ run ขึ้นมาพร้อมพร้อม Windows นะครับ มันจะไม่ run มาอยู่แถวแถวเนี้ย มันจะไม่ run ขึ้นมาพร้อม Windows นะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะใช้เราก็ค่อยมา double click เอาที่หน้าจอได้นะครับผม อย่างโปรแกรมอื่นอยากจะปิดก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ของผม ก็กด disable ไปได้นะครับ ก็ปิดไป เปิดคราวหน้ามันก็จะไม่ขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยในการโหลด Windows Boot Windows ขึ้นมาให้ใช้งานได้เร็วขึ้น ช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนของใครที่โหลดนานเกินผิดปกติ แล้วพอทำทำตามแล้วไม่ ไม่หายนะครับ อันนี้คือต้องต้องเช็คนะครับ ว่าบางครั้งฮาร์ดดิสก์อาจจะมีปัญหาฮาร์ดดิสก์อาจจะ bad ก็ทำให้เครื่องโหลดหน้า Windows ช้าได้เหมือนกันนะครับผม แต่เบื้องต้นถ้าทำตามนี้แล้ว ก็น่าจะเห็นผลนะครับ ไวขึ้นยังไงก็ลองทำกันดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ครับผม สวัสดีครับ